อีกแล้วเพลงเขาก็เป็นธีมคุณชายชุดต้องเป็นขาวๆชมพูฟ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่นี่มาล็อกอีกแล้วนะครับโตโน่ and the Duck นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศดีไหมถอดเนี่ยรู้สึกร้อน ทีมงานครับโทษนะครับวันนี้ผมมาร้องเพลงหรือว่าถ่ายชุดว่ายน้ำครับ มาร้องเพลงนะวันนี้หมายถึงถอดซิปออกเฉยๆนิดนึงมันร้อนเนาะ เอางี้ดีกว่าเนาะ แต่งตัวก่อนนะแถวบ้านนิดนึงเขาเรียกว่าแอบแซบนะครับ แอบแซบคือการ อ่านกินชาวบ้านนะครับแบบว่าเห็นอะไรก็แวมแวมไม่ได้ต้องแอบดูนะครับ เรียกว่าแอบแซบนะครับจำไปใช้กันได้นะครับ คนภาคกลางน่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับแอบแซบนะครับ นะอ่ะนะครับ เพลงต่อไป เรากลับมาเร็วอีกแล้วเพลงนี้ไม่เข้ากับชุดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายๆจะมีเพลงเข้ากับชุดอยู่นะครับก็ อยากให้เต้นด้วยกันจังเลยนะฮะเต้นได้ไหมไม่ได้ฮะ ที่เต้นไม่ได้เพราะว่านั่งอยู่หรือว่าอายุเกินแล้ว นะ อ๋อนั่งอยู่ก็เลยเต้นไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่าเพลงนี้ใครร้องได้ขอให้ร้องดังๆนะครับใครที่เต้นได้ขอให้เต้นไปกับริทนะครับกับซิงเกิลแรกๆของริทนะครับเพลงชอบก็จีบครับ มองที่ได้แต่มองไม่ต้องจ้องทำไม มันไม่เข้าใจสักที ที่ไม่ตาไอ้ก็ชอบคนดีผู้ชายที่อายตัวสาวอยากรู้ใจที่เออว่าเธอ คิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ็ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ็ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ วอนเธอทักก่อน นะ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  โอ้โหนะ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  โอ้เย่ เธอฉันกลายเป็นนี้ฉันจะเข้าไปเอง ไม่ต้องไปรอ ช่วยดูก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะมองใจให้ฉัน อยากรู้ใจที่เอ่ยว่าเธอ คิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ เข้าไม่จีบเลยเอาไม่จีบเลยนะ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทักก่อน
อยากจะบอกว่า ขออนุญาตขอเสียงกรี๊ดของทุกคนดังๆอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมครับ
อยากรู้ใจที่เอ่ยว่าเธอ คิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ เอาไม่จีบเลยเอาไม่จีบเลยนะยอ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ชัวชัว ชัวชัว วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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  ว้าวนะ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  Oh yeah.